ผมซื้อของขวัญเนี่ยให้ลูกนะครับเนี่ยดูเธอดูเป็นไงสวยไหม
จริงเหรอ เนี่ยนะมีลูกเมื่อพร้อมอะไรก็ support ลูกได้หมดเนาะแต่มามีนี่ไม่เคย
ใช่ ใช่ เอาก็นิดนึงก็อยากซื้อให้ลูกไงแบบมันสวย อะไรหรอ ลองเปิดดูให้ลูก ไหนไม่เป็นไงชอบไหมลูก เห็นไหมเห็นไหมสีชมพูสวยไหมลูก เป็นไง เฮ้ย เฮ้ยเป็นไง โอ้สวยไหมลูกดูสิ
เดี๋ยว
สวยไหม สวยไหม
มันซื้อให้ลูก
ทำไมอ่ะ เผื่อตอนโต
ฮะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โห มึงดูตีน
เผื่อ
มึงดู
ไม่เผื่อไว้ตอนโตที่รักเอาไว้ตอนโตเตะบอลกับพ่อ
โอ้โห อีกกี่คืบวะเนี่ยลูกมึงจะใส่ได้เนี่ย
ไปตอนโตไว้เตะบอลกับพ่อไง
อู
เอาซื้อให้ลูก
อ่า ถ้าใส่ตีนมึงได้อ่ะ
เขาซื้อให้ลูกแล้วผิดตรงไหนอ่ะมันใส่ไม่ได้ตัวเอง
ถ้าคิวใส่ได้นะคิวนะ
เห็นไหม มันใส่ไม่ได้มันแน่นเนี่ยมันไซส์ของลูกมันไซส์ผู้หญิงรองเท้าผู้หญิงหรือมันลิขิตมาให้เขาวะเอ้าลูกพ่อ เดี๋ยวพ่อใส่ก่อนแล้วลูกนะเดี๋ยวตอนโตมาค่อยใส่กับพร้อมพ่อก็ได้เดี๋ยวพ่อซักให้โอ้ โหลูกสวยไหมเนี่ยลูกดูสิ สวยไหมลูกโอ้ยมันเข้าเลยอ่ะ อุ้ยเอ้นี่แบ็คแฮมนะเนี่ยตัวเอง ของแบ็คแฮมอ่ะทีมแมนยูอ่ะโหพ่อซื้อพอดีเลยว่ะ